พลเรือนชาวอิสราเอล2รายทางตอนเหนือของประเทศเสียชีวิตในวันอาทิตย์ครับ หลังมีผู้ยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังข้ามพรมแดนมาจากเลบานอนทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นว่าอาจมีสถานการณ์ความขัดแย้งรอบใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามอิสราเอลและฮามาสที่ดำเนินมากว่า 3 เดือนนี้ครับ ความขัดแย้งรอบใหม่และนำมาสู่การโจมตีดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในวันครบรอบ100 วันของสงครามอิสราเอลและฮามาสที่ขยายวงรุนแรงหนักขึ้นเมื่ออิสราเอลหันมายิงตอบโต้แทบจะรายวันเข้าใส่กลุ่มเฮสบอลลาที่มีฐานที่ตั้งในเลบานอนแล้วก็มีอิหร่านหนุนหลังครับรวมทั้งทำการโจมตีอิสราเอลเพื่อสนับสนุนฮามาสด้วยกรณีการยิงขีปนาวุธเข้ามาในอิสราเอลในวันอาทิตย์เกิดขึ้นหลังกองทัพกรุงเทลอาวีฟรายงานว่าฝ่ายตนสังหารนักรบติดอาวุธกลุ่มติดอาวุธ3รายที่ข้ามแดนมาจากเลบานอน และพยายามดำเนินปฏิบัติการโจมตีใส่ตนนะครับ ฮัสซาน นาสราลาผู้นำเฮสบอลลากล่าวว่ากลุ่มของตนจะไม่หยุดโจมตีอิสราเอลจนกว่าจะมีการหยุดยิงในกาซาพร้อมระบุด้วยว่าเราจะเดินหน้าต่อไปและแนวหน้าของเรากำลังสร้างความสูญเสียให้กับศัตรูและทำการกดดันต่อประชาชนผู้พลัดถิ่นอยู่ด้วยครับคุณทรงพจน์
ครับทั้งอิสราเอลและเฮสบอลลานะครับต่างใช้ความระมัดระวังไม่ให้การตอบโต้ใส่กันยกระดับขึ้นมาเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วก็เปิดแนวรบที่2ขึ้นมานะครับแต่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกือบก้าวเข้าสู่สถานการณ์ที่ว่านี้หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ล่าสุดก็คือหลังจากการโจมตีทางอากาศที่ทำให้เจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสรายหนึ่งเสียชีวิตในกรุงเบรุตเมื่อวันที่2มกราคมโดยกลุ่มฮามาสและเฮสบอลลาก็โทษอิสราเอลในเรื่องนี้นะครับขณะที่การโจมตีครั้งล่าสุดที่ทำให้พลเรือนอิสราเอลเสียชีวิตในวันอาทิตย์ก็ยิ่งนำมาซึ่งการตอบโต้กลับโดยอิสราเอลในเร็วๆนี้ด้วยการยิงโจมตีด้วยขีปนาวุธจากเลบานอนนี้เกิดขึ้นกับเมืองยูวาลทางเหนือของอิสราเอลนะครับโดยผู้เสียชีวิตเป็นชาวบ้านอายุ 40 ปีและแม่ของเขาที่มีอายุ 70 กว่าปีนะครับตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กู้ภัย แม้ว่าทางการอิสราเอลจะสั่งให้ประชาชนในเมืองยูวาลและเมืองอื่นๆกว่า 40 แห่ง ในตอนเหนือของประเทศอพยพออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคม แต่สื่อของอิสราเอลรายงานว่าครอบครัวของเหยื่อเหตุการณ์ล่าสุดนี้ไม่ยอมอพยพไปนะครับและต้องการทำมาหากินในภาคการเกษตรต่อไปรายงานข่าวบอกว่ามีประชาชนอิสราเอลมากกว่า 115,000 คนอพยพออกจากทางเหนือของอิสราเอลไปแล้วนะครับเนื่องจากภาวะความตึงเครียดในพื้นที่ และที่ผ่านมานะครับมีทหารอิสราเอล 12 คนพลเรือน 7 คนที่เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 170 คนจากจรวดที่ยิงมาจากเลบานอนนะครับขณะที่กลุ่มเฮสบอลลาก็รายงานว่านักรบมากกว่า 150 คนของตนและพลเรือน 20 คนเสียชีวิตจากการโจมตีใส่กันในเกือบทุกวันนะฮะในช่วงที่ผ่านมาครับ